สวัสดีครับ สืบเนื่องจากโจทย์ที่ผมเคยใช้ VBA ในการแยกแต่ละชีตออกมาแยกชีตออกมา แยกแต่ละไฟล์ออกมาสิ แยกแต่ละไฟล์ออกมาแล้วในแต่ละไฟล์นั้นก็จะมีชีตย่อยๆอีกนะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็นผลลัพธ์จาก การใช้ VBA แยกนะครับ ก็จะได้ข้อมูลโง่ๆมานะครับ อาจจะมีอย่างน้อยหนึ่งแถวนะครับ กับหัวตารางหนึ่งแถวนะครับ ผมลองคิดในทางกลับกันนะครับ จะเอาชีตทั้งหมดเนี่ย จะดึงข้อมูลทั้งหมดเนี่ยในแต่ละชีตซึ่งมีบ้างไม่มีบ้างมีบ้างบ้างมีมากบ้างน้อยบ้างนะครับ เอาไปรวมกันได้ยังไงอ่ะนี่จะเป็นการใช้ Power Query นะครับ อันนี้ผมปิดไปก่อน อันนี้เป็นรายงาน A01 นะ ปิดไปนะครับ เริ่มต้นนะครับ เปิดไฟล์เปล่าๆมาไฟล์หนึ่งนะครับ แล้วก็ get data from file นะครับ แล้วก็ from Excel workbook นะครับใช้หัวข้อนี้ในการเลือกทั้งไฟล์เลย เลือก A01 นะครับ แล้วก็ import เข้ามานะครับ ตรงตัวนำทางนี้ให้เลือกทั้งไฟล์นะครับ อย่าไปเลือกเซลล์ใดเอ้ยอย่าไปเลือกชีตใดชีตหนึ่งนะครับ แต่ให้เลือกทั้งไฟล์เลยนะครับ ทั้งไฟล์เสร็จแล้วก็ transform data นะครับ ในหน้าแรกนี้นะครับ มันยังไม่ตรงกับที่เราต้องการใช่ไหม เนื่องจากว่ามันจะมีบางหัวข้อที่เราต้องไปแก้ไขนะครับ หัวข้อที่ว่าเปิด Advanced Editor นะครับ ที่จริงจะแก้ในหน้าเมื่อกี้ก็ได้ แต่มันเห็นผลไม่ชัดไง คือในหัวข้อ source เนี่ย มันจะExcel ที่ให้มาเนี่ย ก็คือจะระบุว่าใช้ไฟล์อะไรนะครับ หัวข้อตรงนี้แหละครับที่เราต้องแก้ไขอยากรู้ว่าเป็นอะไรใช่ไหม ผมลบคำว่า null ออกนะครับ ผมลบคำว่า null ตามด้วยเครื่องหมายคอมมาออกเมื่อสักครู่นี้นะครับ พิมพ์คอมมาลงไปใหม่นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นหัวข้อ use header นะครับ ก็คือ header ของเราในแต่ละตารางในแต่ละชีตที่เราจะเอามานั้นนะเป็นหัวข้อเป็นคอลัมน์ชื่อคอลัมน์เดียวกันนะครับ ดังนั้นถ้าเราจะใช้ header ตัวนั้นนะครับ เราต้องเติมคำว่า true นะครับ แค่นี้พอแล้วนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับ ส่วนหัวข้อนี้เราอยากรู้ว่าอะไรนะครับ จริงๆไม่ได้เปลี่ยนแหละ แต่ผมอยากรู้ว่ามันคืออะไร ผมพิมพ์ คอมมาลงไปตัวหนึ่ง delay type as nullable nullable ไม่รู้ว่ามันแปลว่ายังไงไม่รู้แต่เติม true เติม true กลับไปนะครับ ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับ เติมเปลี่ยนแค่ตรงนี้เป็น true อย่างเดียวนะครับอ๋อ true ก็พิมพ์ไม่ถูกด้วยโอเค ครับ เสร็จแล้วก็กด done นะครับ ง่ายๆว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเปลี่ยนจาก null เป็น true อย่างเดียวเท่านั้นแหละครับ ตรงจุดนี้นะ ตรงจุดนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะมา expand data ที่มันเป็น table นะครับ ในหัวข้อนี้นะครับ data เนี่ยเป็น table แต่ก่อนที่จะไป expand นะครับ ให้เราคลิกหัวข้อนี้ คลิกนี่ครับ ผลจากการที่เราเปลี่ยนจาก null เป็น true เมื่อสักครู่นี้ทำให้ หัวคอลัมน์เนี่ยมันเป็นหัวคอลัมน์ตามที่เรามีในชีตนั้นๆนะครับ ถ้าเราไม่ทำเมื่อสักครู่นี้มันจะกลายเป็นคำว่าคอลัมน์1คอลัมน์2คอลัมน์3คอลัมน์4ตามลำดับนะครับทีนี้แล้วก็กดโอเคไปเลยนะครับอ๋ออย่าลืมนะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นหัวคอลัมน์ที่เราต้องการแล้วให้ติ๊ก use original column as a prefix ด้วย ติ๊กหัวข้อนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ ทีนี้เราก็ได้มาแล้ว3ชีตนะครับ3ชีตแล้วก็3 extract เนี่ยมันเกิดจากการที่ผมใช้ เครื่องมือ advanced filter จริงๆเราไม่ได้ใช้ใช่ไหมถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็กรองออกไปเลยครับ ผมแนะนำให้มากรองตรงนี้นะ กรองตรงคายเนี่ย เอาแค่นะครับ เอาแค่ชีตก็พอ define name ไม่เอาครับ กรองตรงนี้แคบกว่านะครับ แล้วกดโอเค จากนั้นนะครับ คอลัมน์ไหนที่เราไม่ใช้บ้าง คอลัมน์ name ไม่ได้ใช้ใช่ไหมก็ remove ออกไปนะครับ คอลัมน์ คายก็ไม่ได้ใช้ item ก็ไม่ได้ใช้ 1 2 3 3 อันเนี้ยไม่ได้ใช้ก็ remove ออกไปครับ เหลือตอนนี้ก็เหลืออยู่มาจากรหัสสาขาอะไร ลูกค้าอะไร ก็คือตรงตามต้นฉบับของเราเป๊ะเลยนะครับ วันที่ที่มันว่างอยู่เป็นเพราะว่า ตารางต้นทางมันว่างนะ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว แล้วเราก็ close and load to ผมเลือกที่จะวางไว้ที่ A1 นะครับ ชีตปัจจุบัน นี่ครับ มี 3 ชีตนะครับ เป็นหัวคอลัมน์เดียวกันเลย ก็คือ 004 006 แล้วก็ 010 นะครับ โอเค อันนี้เรียบร้อยนะครับ เป็นการนำเข้าจากหลายๆชีตใน 1 ไฟล์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโจทย์ที่ใหญ่กว่านั้นนะครับ ก็คือเราต้องการทุกไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันนั้นนะครับ โฟลเดอร์ใหญ่นั้นเอามารวมกันเลยนะครับ ในแต่ละไฟล์มันจะมีชีตย่อยอีกใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้ก่อนหน้านี้ผมเคยทำแค่ตัวอย่างการเอาทุกชีตในไฟล์เดียวนะครับ คราวนี้เอาทุกไฟล์นะครับ เอาทุกไฟล์เลยก็วิธีการก็ใกล้เคียงกันครับ มาที่เมนู Data นะครับ แล้วก็ Get Data from File แต่คราวนี้ไปเลือก เล่นใหญ่เลยครับ from folder นะครับ ผมเลือกโฟลเดอร์ใหญ่เลยนะครับ โฟลเดอร์ย่อยก็คือนี่ครับในนี้นะครับ ส่วนผมต้องการทั้งหมดผมก็เลือกที่โฟลเดอร์ใหญ่ครับ มันจะจับเอาทั้งหมดทุกไฟล์มารวมกันเลยนะครับ หน้าตาแบบนี้คล้ายๆกับการ list ไฟล์เอ้ย list ชื่อไฟล์นะครับ อันนี้ยังไม่เป็นที่ต้องการนะแล้วก็เข้าไปกดคัน transform data นะครับ อันแรกสุดเลยนะครับ อันแรกสุดมาที่ content เลยนะครับ content เนี่ย ให้เราเลือกจะเอาอะไรบ้างนะครับ เนื้อหาข้างในที่เนื้อหาที่ซ่อนอยู่ในไฟล์นั้นเนี่ยจะเอาอะไรมาบ้างนะครับ กดสักครู่กดแล้วรอสักครู่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เอาทั้งหมดเลย ก็คือเอาทั้งหมดในไฟล์นั้นนะทุกชีตเลยนะครับ คลิกให้เลือกคลิกที่พารามิเตอร์1นะครับ แล้วก็กดโอเค อันนี้จะใช้เวลาประมวลผลนิดนึงนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าไฟล์ทุกไฟล์ของผมที่ผมแตกด้วย VBA นะมันมีลักษณะเป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับ อ่ะโอเค ก็จะกระโดดมาหน้านี้สังเกตด้านฝั่งขวานะครับ step เพิ่มขึ้นมาเยอะเลย ไม่รู้ว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ แต่คิดว่ามันทำตามไอ้ที่มันทำได้นั่นแหละนะ ทีนี้นะครับในแต่ละอันที่ผมต้องการนะครับ ก็คือเอาแค่ชีตนะครับลองเอาเฉพาะชีตนะครับ define name ทิ้งไปนะครับ หัวข้อ Data นะครับนี่ครับหัวข้อ Data เนี่ยก็มาดูซะหน่อยว่าจะเอาอะไรมาได้บ้างนะครับ เนี่ยตรงนี้ที่ผมแหละที่ผมงงก็คือว่าในชีตนั้นอ่ะมันไม่ยอมให้เอาข้อมูลที่เป็นหัวคอลัมน์มาเลย ผมลองหาดูแล้วว่าจะไปแก้ตรงไหน ผมขี้เกียจบอกตรงว่าผมขี้เกียจผมก็ expand มาเลยครับ เป็นคอลัมน์ต่างๆ ตามชื่อพวกนี้เลยนะครับ expand ออกมานะครับ นี่ครับนี่ครับคือปัญหาที่ผมพูดถึงก็คือมันเอาหัวคอลัมน์มาด้วยนะครับ ทั้งที่หัวคอลัมน์นะมันไม่ใช่ข้อมูลนะครับ ดังนั้น ผมจะมาแก้ไขที่นี่เลยครับ ในเมื่อมัน เลือกไม่ได้ใช่ไหมเราก็เอามาทั้งหมดแล้วค่อยมากรองออกนะครับ เราก็มากรองที่หัวคอลัมน์แรกนะครับ ในตารางของเรานะครับ ก็คือเอาคำว่า รหัสสาขาออกไปนะครับ จากนั้นเราก็ค่อยแก้นะครับ แก้หัวคอลัมน์ตรงนี้ rename นะครับ rename เป็น รหัสสาขา ประมาณนี้นะครับ เอาเถื่อนๆแบบนี้เลยครับ อันนี้ก็ rename เป็น รหัสลูกค้านะครับ ลูกค้า คอลัมน์3รู้สึกว่าจะเป็น rename เป็น class นะ คอลัมน์4เป็น type แล้วกัน คอลัมน์5เป็นวันที่นะครับ คอลัมน์6เป็นจำนวนเงิน rename นะครับ ตรงนี้มันเป็นชื่อชีตซึ่งมันซ้ำกับรหัสลูกค้าใช่ไหมผมไม่เอา ผม remove ไปเลย ชีตก็คายก็ remove ไปเลยครับ เราใช้เป็นตัวกรองเสร็จแล้วนะครับ hidden ก็ remove ไป นะครับ ผมขอจบแค่นี้แล้วกัน เพราะว่าหัวข้อนี้มันเป็นหัวข้อการรวมข้อมูลนะครับ เอาทุกแถวทุกชีตเอ้ย เอาทุกแถวในทุกชีตทุกไฟล์มารวมกันเฉยๆนะ ผมขอจบแค่นี้นะ แล้วก็ โหลดนะครับ close and load to คือในความเป็นจริงแล้วคงไม่ต้องบอกนะว่า เราเอาข้อมูลมารวมกันแล้วมันสามารถทำเป็นสรุปในทีเดียวก็ได้ มันมีวิธีการซึ่งต้องอธิบายยาวนะครับ แต่อันนี้คือผมขอยืนอยู่บนโจทย์ของการเอาข้อมูลมารวมกันนะครับ เป็น table วางไว้ที่ชีต A1 ชีตปัจจุบันนะครับ กดโอเคเลย นี่ครับ นี่คือสิ่งที่ได้นะครับ ชีต ไฟล์ A001 มีอยู่ 3 ชีตนะครับ 003 มีอยู่ 4 ชีตนะครับ 4 ชีตไหม จริงๆมัน 2 ชีตนะ 2 ชีต แต่ชีตหนึ่งมี1รายการนะครับ ส่วนชีตที่ 2 008 เนี่ย จะมี 3 รายการนะครับ A004 ก็มีอยู่ 1 2 3 3 4 5 4 แล้วก็ 5 นะครับ โอเค ตามนี้นะครับ ลองนับคร่าวๆนะครับ มี 150 แถว น้อยมาก คือมันจะมีไฟล์ไอชีตหนึ่งอะ ประมาณแถวหนึ่งสองแถวอย่างเงี้ย เยอะนะครับ โอเคนะครับ คือการรวมไฟล์ทั้งในชีตแล้วก็ การรวมไฟล์จากทุกชีต แล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยเหมือนกันนะครับ ไปที่ Data นะครับ แล้วก็ Get Data แต่ข้อแตกต่างก็คือ ถ้าเลือกไฟล์เดียวนะครับ ก็เลือก the from data workbook นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเลือกทุกไฟล์ก็ให้เลือก from folder ครับ โอเค สวัสดีครับ